ถอยตัวถอยสิอย่าค้างอย่าค้างคาดิ
Lùi từ cái lùi, đừng có treo, đừng có mắc,
อย่าทรงค้างสิ
đừng có duy trì treo.
แล้วก็ไม่มีขอบเขตพอถอยจากตัวถอยเองก็ไม่มีขอบเขตออกไปเลยดิ
Rồi không có giới hạn, lùi từ chính cái lùi rồi không còn giới hạn.
ก็เหมือนกับทิ้งตัวทิ้งออกไปดิก็ไม่มี ขอบเขตออกไป
Là bỏ đi cái bỏ ra.
อย่าค้าง
Đừng treo,
อย่าคาในสภาวะหนึ่งสภาวะใด
đừng mắc ở bất kỳ trạng thái nào.
ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอี ก
Không có giới hạn rồi hãy không có giới hạn
ไม่มีขอบเขตเรื่อยๆอี
không có giới hạn đi liên tục nữa.
ก มันจะได้เลิกค้างเลิกคา เลิกแค่
Để cho thôi treo, thôi mắc.
มันจะได้เลิกค้างเลิกคาอยู่แค่สภาวะหนึ่งสภาวะ
Để cho nó dừng treo để mắc bất kỳ trạng thái nào.
ใด ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอีกไม่มี
Không có giới hạn rồi thì hãy không có giới hạn,
ขอบเขตกัน เรื่อยๆอีก
không có giới hạn đi liên tục nữa.
ไปจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา สิ่งที่ ไม่มีขอบเขต
Đi từ không lấy cả lấy cả không lấy,
เนี่ยนอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอา
vượt ngoài lấy, vượt ngoài không lấy,
นอกเหนือ ไม่นอกเหนือไม่ไม่
vượt ngoài không, vượt ngoài không không.
ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอีกเรื่อยๆอีก
Không có giới hạn rồi thì hãy không có giới hạn nữa.
จะได้สลายแค่นี้สลายแค่นั้น ไป
Để giải thể trả hạn chế này,
แค่อะไรมันก็คาอยู่ตรงแค่
đừng có treo, đừng có mắc ở chỗ giới hạn.
แค่สภาวะมันก็คาอยู่ตรง แค่สภาวะ
Hạn chế ở trạng thái thì nó hạn chế ở chỗ đấy.
ทุกอย่างนี่ขยันน้ำริหน่อย หมอยถือหมอยถือ
Mọi thứ đi tác ý chăm chỉ chút.
สวยอยู่สวยอยู่ขยันน้ำริ
Mọi thứ chăm chỉ tác ý.
ขยันมหากรุณาล้าง
Chăm chỉ đại từ bi nữa.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็คือทุกอย่างเลยลูก ทุกอย่างเลยสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy này có nghĩa là mọi thứ luôn thôi.
ไม่ เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาอ่ะมันจะได้ คลายช่วยหลุดช่วยกันตลอด
Không lấy cả lấy cả không. Để cho nó được mọi thường.
ขยันมหากรุณาล้างนี่
Chăm chỉ đại từ bi rửa đi.
ไม่ใช่สรุปเอาใส่ตัวเอง ไม่ใช่สรุป
Không phải là kết luận bỏ vào cho bản thân.
แค่สรุป ถอยจากตัวถอยเองก็ทุกอย่างเลย ถอยจากตัวถอย
Lùi từ chính cái lùi thì hay mọi thứ luôn, lùi từ chính cái lùi.
ถอยจากเอาถอยจากไม่เอาก็ทุกอย่างเลยลูกถอยจากเอาถอยจากไม่เอา
Lùi từ lấy, lùi từ không lấy hay mọi thứ luôn con. Lùi từ lấy, lùi từ không lấy.
ถอยจากตัวถอย
Lùi từ chính cái lùi.
บ่อยๆหน่อยมันจะได้นอกเหนือ
Hãy thường xuyên chút.
แม้กระทั่งตัวนอกเหนือเองเป็นนอกเหนือกายนอก เหนือจิตนอกเหนือสรรพสิ่งนอกเหนือแม้
Biết vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài,
กระทั่งตัวนอกเหนือ
vượt ngoài thân,
เองเป็น
vượt ngoài tâm, biết vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài.
บ่อยๆ
Thường xuyên.
มัวแต่อะไรในจิตมัวแต่อะไรในสรรพ สิ่งมันก็
Ám ảnh cái gì trong tâm ái, ám ảnh cái gì trong tâm.
เป็นที่ ฆ่าตัณหาตลอดล่ะ นอกเหนือไม่เป็นน่ะ
Không biết vượt ngoài.
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุถอย จากตัวถอยเอง
Đồng thời luôn với mọi phần tử lùi từ chính cái lùi.
สลายตัณหาที่มันออฟไซด์สลาย ตัณหาที่มันคอยสร้างคอย
Giải thể tham ái mà nó ngoài lề,
เสริมคอยซ้อน
giải thể mà tham ái mà nó cứ cố công,
สลายตัณหาที่มันคอยเสี้ยมคอยยุคอยแย่
tham ái mà nó cứ cố xúi bậy tôn,
คอยอย่างนั้นอย่างนี้
thế này thế kia.
ถอยจากตัวถอย
Lùi từ cái lùi,
ตัวถอยสลายตัวถอยเอง
cái lùi giải thể chính cái lùi.
พร้อมกันเลย ทุกอย่าง
Đồng thời luôn mọi thứ.
มันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างไปเอง
Rồi nó sẽ trở thành dập tắt rửa rộng rửa tự động.
ขยันมหาดำริล้างเรื่อยๆขยันมหา ดำริ
Chăm chỉ tác ý đại từ bi, chăm chỉ đại từ bi tác ý.
ตรัสรู้ช่วยเรื่อยๆ
Giác ngộ giúp liên tục.
พร้อมกันสรรพสิ่งถอย จากตัวถอยเองเหมือนกัน
Đồng thời mọi thứ.
พร้อมกันเลยทุกอนุโลกธาตุว่างไม่ว่างก็ถอยจาก ตัวถอยเหมือน
Đồng thời luôn với mọi thứ, mọi phần tử đại rộng không rộng.
กัน นั่นแหละดำริไปอย่างนี้แหละเรียกว่า มันก็เป็นมหาดำริ
Tác ý như thế này gọi là đại tác ý.
ล้างในล้างนอกล้างตัวล้าง เองไปด้วยกันทั้งนอกทั้งใน
Rửa trong rửa ngoài, rửa mọi thứ, rửa ngoài rửa trong,
สลายตัวสลายเองไปด้วยกันทั้ง
giải thể rửa trong mọi thứ,
นอกทั้งใน
cả ngoài cả trong.
ความคุ้นเคยกับตัวเองการเคยอยู่กับตัวเองเนี่ยมัน เยอะมันก็เลยแค่
Thói quen mà thường quen thuộc với bản thân,
ตัวเองอยู่เรื่อย
thói quen mà quen thuộc ở với bản thân.
แค่จิตแค่สภาวะแค่ลักษณะแค่ อาการ
Hạn chế ở trạng thái, hạn chế ở cảnh giới, hạn chế ở cái cứ hạn chế.
แค่ อารมณ์แค่อยู่เรื่อย ยังไม่ทันจะแก่เลยนั่งแค่นอนแค่ตลอด
Rồi đến khi già rồi ngồi Hạn chế, nằm hạn chế mọi thứ.
Sitting grounded,
ยังไม่ทันจะทุพพลภาพแล้วก็นั่งแค่นอน แค่อยู่
Không kịp bài liệt đâu
ตลอด
be still.
mà cứ nằm
ยืนก็แค่นั่งก็แค่นอนก็แค่
nhìn,
It's like
ngồi cũng giới hạn, nằm cũng giới hạn.
sitting grounded, being still in emotion feeling.
ถอยจากตัวถอยพร้อมกันทุก อย่าง
Lùi từ cái lùi đồng thời mọi thứ.
Together with everything.
สลายตัวผัสสะสลายตัวสัมผัสสลายตัวกระทบกระเทือน
Giải thể cái đụng chạm, giải thể cái va chạm,
สลายตัวบวกสลายตัวชน
giải thể cái cộng, giải thể cái đụng độ.
สลาย ความเป็นปุถุชน
Adding to the samsara to anything that you are conceiving.
ทุกอย่างมันยิ่งกว่าใจใหญ่ๆหน่อย
Mọi thứ nó hơn,
ไม่มีขอบเขตนะ
để cho nó hơn cả cái tâm rộng lớn chút, không có giới hạn.
เพราะว่ามันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละมันเลย ไม่มีขอบเขต
Bởi vì nó từ không lấy cả lấy cả không lấy cho nên nó mới không có giới hạn.
ถ้ามัน อยู่แค่เอาแค่ไม่เอามันก็ยังมีขอบเขตอยู่
Vẫn còn lấy vẫn còn không lấy thì nó vẫn còn có giới hạn,
มันมี ขอบเขตอยู่แค่ ทิฏฐิดำริทิฏฐิกำหนด ทิฏฐิไม่ล้าง
vẫn đang còn tư tưởng kiểm soát,
ทิฏฐิทิฏฐิไม่สลายทิฏฐิ
mà có tư tưởng mà không giải thể thì
มันก็มีขอบเขตอยู่ แค่ทิฏฐิ
Not grasping, because you haven't resolved that thought. Grasping, not grasping.
ทุกอย่างมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วแต่ เราไปหลง
mọi thứ nó không có giới hạn sẵn rồi,
แค่นี้แค่นั้นไปเอง
bởi vì là chúng ta có giới hạn tự mình thôi.
ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วไง
Mọi thứ
ลูกแต่เราไป
nó không có giới hạn sẵn rồi con,
หลงแค่นี้แค่นั้นไปเอง
bởi vì mình hạn chế ở chỗ này chỗ kia thôi,
มัวแต่แค่อะไรไปซะ เอง
ám ảnh cái hạn chế cái gì đi tự mình.
ทุกอย่างนะมันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วลูก
Mọi thứ nó không có giới hạn sẵn rồi con.
เราไปหลงแค่นี้แค่นั้นไปซะเอง
Chính mình là đi ảo tưởng hạn chế này hạn chế kia đi tự mình.
In fact, this, that, and that become limitation.
ออกเรื่อยๆ
Ra liên tục.
ไม่มีขอบเขตออกเรื่อยๆลูก
Không có giới hạn, ra liên tục con.
ก็บอกแล้วว่าดอกบัวน่ะบานทิ้งบาน
Nói rồi là bông hoa sen nở bỏ nở.
ไม่ใช่บานทรง บาน
A lotus that bloom out, the bloom
แล้วจะไม่ออกได้ยังไงแล้วก็ออก เรื่อยๆสิ
Còn sao lại là không ra nữa được như thế nào? Phải ra đi.
ไม่มีขอบเขตออก
Không có giới hạn ra.
ออกทิ้งออกออกจากตัวออกเอง
Ra bỏ ra, ra từ chính cái ra.
ถอยอีกถอยจาก ตัวถอยเองอีกอยู่นั่นแหละ
Lùi nữa, lùi đi chính cái lùi nữa.
พอมันชักจะเพลิดเพลินชักจะเลื่อนลอย
Khi mà nó chuẩn bị đi vào trôi nổi,
ชักจะอะไรกับอะไรตัณหาออฟไซด์แล้วก็ถอยอี
ám ảnh cái gì trong cái gì với tham ái ngoài lên, hãy lùi nữa.
ก ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอี
Lùi từ cái lùi, lùi từ cái không lùi nữa,
ก ถอยจากตัวถอยอี กทุกอย่าง
lùi từ cái lùi nữa.
แล้วก็ดับล้างไปเอง ไม่ใช่จิตกับ
Rồi nó sẽ dập tắt rửa tự động,
สรรพสิ่งไปเองเรียกว่าดับล้างไปเอง
gọi là dập tắt rửa tự động.
พอจะอะไรกับอะไรเยอะอีกก็ถอยอีก
Nhưng mà nó cái gì với cái gì nhiều hãy lùi nữa.
ถอย จากตัวถอย อี ก กลายเป็นดับล้างว่างล้างไร้ร่องรอยล้างไป เอง
Thành dập tắt rửa, rộng rửa, vắng dấu vết rửa tự động.
เรียกว่าไม่ใช่ จิตกับสรรพสิ่งไม่ใช่อะไรกับจิตไม่ใช่ จิตกับสรรพ
Không phải cái gì với mọi thứ, không phải cái gì với tâm,
สิ่ง ไม่ใช่อะไรกับอะไร
không phải cái gì với cái gì.
กลายเป็นดับล้างว่างล้างเป็นเองถ้ามัวแต่อะไรกับ
Trở thành dập tắt rửa, rộng rửa với nhau đi tự động.
อะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ดับ ล้างว่างล้างมัวแต่ไปเพิ่มมัวแต่ไปเสริมมัว แต่ไปต่อไปเติม
Ám ảnh đi thêm vào, ám ảnh đi bổ sung, ám ảnh đi thêm vào,
เรียกว่าตัณหา ไปเพิ่มไปเสริมไปต่อไปเติมเท่านั้น
đi nối đi
มัวแต่อะไรกับอะไร
thêm đi, ám ảnh cái gì trong cái gì.
ขึ้น ถอยตัวถอยเอง มึงระวังอย่าชนกับตัวเองนะ มัวแต่อะไรในตัวเองนึงแล้วชนกับตัวเองชนกับตัวเองอย่างนี้แหละ งงทีก็หาหลวงพ่อทีหนึ่ง งงทีหนึ่งก็หาทีหนึ่งอะไรไม่ใช่นะ ประโยคนี้สำคัญนะถอยจากตัวถอยเนี่ยทุกอย่างอ่ะมันจะล้างตัวในให้สลายตัวซ้อนในให้ สลายตัณหาซ้อนในจิตให้สภาวะทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่ตัณหาในสติไม่ใช่ตัณหาในสมาธิไม่ใช่ตัณหาในปัญญา มันจะไม่ใช่อะไรในอะไรเลยเขาเรียกว่างล้างดับล้างไร้ร่องรอยล้างลูกนะ